น้อยครั้งที่เราจะเห็นนักเตะทีมชาติไทยมีชื่อเข้าไปชิงรางวัลสูงสุดของทวีปเอเชีย แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีให้เห็น โดยเฉพาะนักฟุตซอลทีมชาติไทยที่มักสร้างชื่อสถานเวทีเอเชียได้เป็นระลอก ล่าสุดเดอะแบกฟุตซอลไทยยุคปัจจุบันอย่างเม็ดหรือมูฮัมหมัด อุสมานมูซา ดาวยิงทีมชาติไทยจากสโมสร จิมบี้คาตาเฮนาทีมแชมป์ลีกสูงสุดสเปน มีชื่อติดหนึ่งในสามผู้เล่นลุ้นชิงรางวัลนักฟุตซอลยอดเยี่ยมแห่งทวีปเอเชียปี สองพันยี่สิบห้า หรือ เอ เอฟ ซี Futsal Player of the Year สองพันยี่สิบห้า ในงาน เอ เอฟ ซี Award ลียา สองพันยี่สิบห้า โดยเมดจะลุ้นชิงรางวัลกับสองพการทีมชาติอิหร่าน โมสเลมโอลักโกบัก และซาร่าอากาปู สองดาวจากสโมสรโกฮาซามิน วิเคราะห์ศักยภาพและจุดเด่นของเม็ดในฐานะผู้เข้าชิง เอ เอฟ ซี Futsal Player of the Year สองพันยี่สิบห้า ที่ว่ากันว่าปีนี้มีเบียดและมีลุ้นแบบจะๆอีกครั้ง หลังวันนี้นักฟุตซอลไทยเคยประกาศศักดาสถานเอเชียมาแล้วหนึ่งครั้ง โดยในปี สองพันสิบสาม เทพอาน หรือสุภวุฒิเถื่อนกลาง ในวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่พาบลูเวฟชลบุรีคว้าแชมป์สโมสรเอเชียครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร และได้รางวัลนักฟุตซอลยอดเยี่ยมของทวีปเอเชียในปี สองพันสิบสาม แบบไร้คู่แข่ง อีกรายที่จะเฉียดจะได้คือเนิร์ดจิรวัฒน์สอนวิเชียรที่มีชื่อเข้าชิงในปี สองพันสิบเจ็ด จากผลงานทะลุประหลอดพาบลูเวฟชลบุรีคว้าแชมป์สโมสรเอเชีย สองพันสิบเจ็ด แต่สุดท้าย เอ เอฟ ซี เลือกอาลีอัสการ ฮัสซันซาเดจอมทัพอิหร่านได้รางวัลนี้ไป แต่ครั้งนี้มูฮัมหมัด อุสมานมูซา แสดงให้เห็นถึงจุดพีคในการเล่นฟุตซอลด้วยวัย ยี่สิบเจ็ด ปี พร้อมกับโอกาสที่ทำให้เขาได้รับการเสนอชื่อลุ้นรางวัลนักฟุตซอลยอดเยี่ยมของทวีปเอเชียในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ การที่เม็ดถูกเสนอชื่อให้เป็นหนึ่งในผู้เข้าชิง เอ เอฟ ซี Futsal Player of the Year สองพันยี่สิบห้า นั่นสะท้อนถึงความโดดเด่นหลายด้าน ทั้งความสำเร็จในสโมสรระดับนานาชาติ กับการได้เล่นในลีกสเปน และช่วยให้จิมบี้คาตาเฮนาคว้าแชมป์ลีกสเปน และแชมป์ซูเปอร์โคปา ถือเป็นผลงานระดับสูงที่มีน้ำหนักในสายตาของผู้ให้คะแนน การเล่นในลีกแข็งระดับยุโรป อย่างฟุตซอลพรีเมียร์ดิวิชั่นสเปน สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า พร้อมกับการพาทีมคว้าแชมป์ ซึ่งลีกสเปนคนฟุตซอลเห็นพ้องต้องกันว่านี่คือลีกอันดับหนึ่งของโลกณปัจจุบัน ตำแหน่งหน้าเป้าที่เม็ดเคยยิงใส่บาร์ซ่า ตำแหน่งนี้มักเป็นจุดที่มีโอกาสสร้างความแตกต่าง กับผลงานปีแรกที่ลงสนาม สี่สิบสาม นัดจาก ห้า รายการ ยิงไปแล้วทั้งหมด เก้า ประตูกับจ่ายหนึ่งแอสซิสต์ และการที่ได้ค้าแข้งในลีกที่ดีที่สุดในโลกทำให้เม็ดมีความเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านอย่างเห็นได้ชัด ทุกสายตาเห็นถึงการพัฒนาทางด้านร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้น ความเร็วในการสปีดและทีเด็ดลูกคล้องยิงหรือลูกยิงสลับขา ที่ขนาดมิเกลโรดิโกกุนซือฟุตซอลทีมชาติไทยยังบอกว่าในทวีปเอเชียมีคนยิงท่านี้ได้แค่สองคนฮอสเซนไทเยบี้ดาวยิงอิหร่านและเม็ดแค่สองคนนี้เท่านั้นที่ทำได้ นี่คือความแปลกใหม่ที่ไม่ค่อยเกิดขึ้น แต่เม็ดทำให้เห็นแล้วว่านักฟุตซอลไทยทำได้ และเป็นตัวแทนของประเทศไทย ในการเป็นตัวแทนอาเซียนชนกับสองนักเตะทีมชาติอิหร่าน โมสเลมโอลัตโกบัตเจ้าของรางวัลนี้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และซาร่าอากาปู ซึ่งทั้งสองรายค้าแข่งกับสโมสรโกฮาซามินเจ้าบุญทุ่มรายใหม่ของอิหร่าน เมพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแม้จุดเริ่มต้นจะเกิดจากฟุตซอลสนามปูนใต้ทางด่วน แต่เขาก็ก้าวผ่านอุปสรรคพร้อมกับขึ้นหิ้งสู่เวทีโลกได้อย่างไม่อายใคร คะแนนหลักที่คณะกรรมการ เอ เอฟ ซี จะมองเป็นพิเศษ คือผลงานจากการค้าแข่งอาชีพ ซึ่งเม็ดดูดีกว่าอย่างไม่ต้องสืบ มูฮัมหมัด อุสมานมูซา พาต้นสังกัดจิมบี้คาเตเฮนาคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ดิวิชั่นสเปน สองพันยี่ ยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ส่วนโมสเลมโอลัตโกบักและซาร่าอากาปูพาทีมโกฮาซามินจบที่ สาม อิหร่านฟุตบอลซูเปอร์ลีก สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า แต่ก็ยังมีคะแนนในส่วนของทีมชาติที่จะเข้ามาผสมผสานกับการคัดเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุด สองคนของอิหร่านได้เต็มๆกับการพาทีมคว้าแชมป์ เอ เอฟ ซี ฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ส่วนเม็ดจบที่รองแชมป์ขณะที่ผลงานในฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถาน ทั้งไทยและอิหร่านจอดป้ายรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเหมือนกัน วัดใจคณะกรรมการ เอ เอฟ ซี จะยกให้ใครได้รางวัลในปีนี้ แฟนฟุตซอลชาวไทยเอาใจช่วยเม็ดแบบรัวๆแน่นอนรอลุ้นพร้อมกันนักฟุตซอลยอดเยี่ยมทวีปเอเชียปี สองพันยี่สิบห้า จะตกเป็นของใครในงาน เอ เอฟ ซี Award ริยาด สองพันยี่สิบห้า ที่จะจัดขึ้นวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย อย่าพลาดชมและส่งแรงใจให้เจ้าเม็ดไปด้วยกัน